สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนครับผมวันนี้นะครับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมบิ๊กช่องของผมนะฮะบิ๊กโคเบอร์เล่นกินเที่ยวนะครับมื้อนี้นะครับ กะสิมีเมนูนะครับแซ่บๆนะฮะมาให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนะครับ สิเป็นเมนูอีหยังนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง วัตถุดิบกันเลยครับผม ครับนี่ครับ เป็นหมูนะครับผมได้หมู นี่ครับพอเขาใส่ไข่เป็ดไปนะครับเขาก็มาใส่ซอสหอยนะครับผม เขาก็ต้องใส่ เยอะนะครับ เพราะว่ามันมีความเค็มของเต้าหู้ยี้นะครับ นี่ครับ รสดีเขาก็ใส่แค่นี้พอนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับใส่นิดนึงนะครับ พอนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ พอเขาใส่เครื่องปรุงเสร็จนะครับเขาก็จะมาขยำนะครับ นี่ครับเอามือ นี่นะครับพี่น้องเสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับเขาก็มัดเก็บไว้ครับผม ไปครับบัดนี้เขาก็จะไปนะครับข้างหม้อน้ำซุปกันครับผม นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับน้ำซุปนะครับน้ำซุปนะครับที่ผมจะเฮ็ดเป็นน้ำซุปนะครับ เขาจะ ผมจะบ่ใส่อย่างไรนะครับก็จะเป็นหัวไชเท้านะครับและก็จะเป็นรากผักชีนะครับ แล้วผมก็จะใส่นะครับเกลือไปนิดนึงนะครับพี่น้อง นี่นะครับใส่เกลือนะครับไปนิดนึงนะครับ แล้วก็นะครับ นี่ครับแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ นี่นะครับ พอนะครับใส่ซอสปรุงรสแค่นี้พอนะครับ ไปครับวันนี้เขาก็ รอให้น้ำเดือดนะครับแล้วเขาค่อยจะมาใส่รสดีกันครับ มานี่ครับพี่น้อง หลังจากนะฮะเฮาข้างน้ำซุปเสร็จนะครับนี่ครับผม ผมก็จะมานะครับตำน้ำจิ้มนะครับผมก็ได้นะฮะแกะหอมนะครับไว้เอ้ยได้แกะกระเทียมไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาตำน้ำจิ้มกันเลยครับ ครับเอาใส่โคกนะฮะโขกเลยนะครับ ตำเลยนะ อ่านี่ครับหลังจากนะฮะพริกกับกระเทียมนะครับนี่ครับแหลกได้ที่นะครับ เรากลับมาจะมาใส่นะครับนี่ครับผม ถั่วตัดนะครับพี่น้องนี่ครับ ถั่วตัดนะฮะ นะครับนี่ครับหลังจากเขาตำถั่วตัดนะครับแหลกได้ที่นะครับนี่ครับ ไฮไลท์มันนะครับคือนี่นะครับผม คือไอ้ ก้อนเต้าหู้ยี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ นะครับ เมื่อน้ำจิ้มเสร็จนะครับเราก็จะมากินสุกี้กันครับพี่น้อง มาครับพี่น้องหลังจากนะฮะเฮ็ดนะครับ นี่ครับอุปกรณ์นะฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมานะครับ มาครับกินสุกี้น้ำกันครับพี่น้อง ไปครับมาครับตอนนี้นะครับหม้อกระเดือดแล้วนะครับ นี่นะครับให้พี่น้องเบิ้งนะครับ นี่ครับ พอหม้อเดือดนะครับเราก็จะใส่นะครับเนื้อที่เขาหมักไว้เลยนะครับ ใส่ผักก้อนก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากนะครับเขาร้อนนะครับ ไอหม้อสุกี้เดือดนะครับ เขากะมานะครับ นี่ครับพี่น้องมาเด้อครับ กินสุกี้น้ำกันแซ่บๆครับผม โอ้พี่น้องมีแห้งนะครับ ไปครับ มานี่ครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับผม หม้อเริ่มเดือดได้ที่แล้วนะครับนี่ครับมาครับเอามากินสุกี้แซ่บๆกันครับผม มาครับพี่น้องนี่นะครับผม สุกี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับสุกี้นะครับฮ้อนๆนะครับมาครับมากินน้ำกันครับ แซ่บๆน้ำกันนะครับพี่น้อง นี่ครับน้ำจิ้มนะครับ มาครับผม นี่นะครับใส่เห็ดหูหนูนะครับ อืม แซ่บครับ ผักเปื่อยๆนะครับ นี่นะครับพี่น้อง อืม หรือกินหอมต้นหอมแก้มน้ำมาได้นะครับ อืม เดี๋ยวกับผ่อนไฟลงนะครับ นี่ครับ อืม ครับต้นน้ำจุ่มฮ้อนๆครับ อืม บ่ผิดหวังนะครับพี่น้อง โอ้ยครับพี่น้อง แซ่บคือเก่านะครับ แห้งนะครับกินกับบรรยากาศฝนตกฝนตกลิ้นลิ้นจากน้อยนะครับพี่น้อง แซ่บขนาดนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งความเข้มข้นนะครับ ของน้ำจิ้มนะครับนี่ครับ นะครับ นี่ครับพี่น้อง จากน้ำจิ้มแซ่บบ่น้ำบ่แซ่บนะครับ พี่น้องเบิ่งเอาโลดครับผมคุยแต่ละเทียนะครับ นี่ครับ อืม แซ่บดีครับพี่น้อง อืม อย่าลืมนะครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดตามผมได้เลยนะครับสูตรนะครับบ่ยากนะครับ จังใดนะครับผมขออนุญาตนะครับมื้อนี้นะครับ ไปลุยนะฮะสุกี้ต่อนะครับผมนะครับบิ๊กโคเบอร์เหลงกินเที่ยวนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ จังใดนะครับไว้เจอเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับซอยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ ให้กับช่องเล็กๆของผมนะครับผมจังใดมื้อนี้ผมขอนะครับ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันครับพี่น้อง